สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ซอกกระเฮียนะคะ พาดูห้องน้ำนะคะ ที่ลูกค้าดีไซน์ด้วยตัวเองนะคะ งานกระเบื้องเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะคะ ลูกค้าเปลี่ยนจากสเปคโครงการเนี่ยตัวไหนบ้างเฮีย
ลูกค้าเปลี่ยนกระเบื้องทั้งห้องให้ออกแบบโดยบุญถาวรลูกค้าเองเนี่ยสามารถไปให้เขาออกแบบตามที่ตัวเองอยากจะได้ก็ได้นะตัวผนังเนี่ยจะออกสีเบจสีครีมครีมหน่อยส่วนของกระเบื้องที่เป็นไฮไลท์ก็คือเขียว นะเขียวเหนียวซับ
เขียวขาวไม้แล้วก็มีลายจุดแซม
ตัวเนี้ยกระเบื้องแนววินเทจนะเพราะว่าสมัยก่อนนะเราจะเห็นกระเบื้องแบบเนี้ยเยอะตามบ้านสมัยเก่าแล้วก็มันหายไปยุคนึงเลย
ตั้งแต่เราเล็กๆอ่ะ
มันเหมือนกับว่ามันเอาไปมันกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งตัวนี้แล้วไม่ได้ราคาถูกนะต่อราคาต่อตารางเมตรเนี่ยแพงด้วย
มีอีกหลังหนึ่งที่ลูกค้ากำลังรอโอนอ่ะ
ใช่
ลายจะใหญ่กว่านี้
ใช่มันมีหลายลายนะสิ่งที่ลูกค้าเปลี่ยนก็จะเป็นตัวกระจกนะแล้วก็ตัวเคาน์เตอร์นะเป็นเคาน์เตอร์แบบสำเร็จ
ตู้ข้างล่างด้วยนะคะเนี่ย ชึบ เนาะ
มาในชุดนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าของโครงการเนี่ยเราให้เป็นชิ้นเดียวอยู่แล้ว
อันนี้ไม่ค่อยเปลี่ยนเลยเป็นรุ่นที่แบบสวย
สวยงามใช่ครับสวยงามอยู่แล้ว ก็ตัวนี้โครงการมีให้อยู่แล้วตัว rain shower ทรงเหลี่ยมนะก็จะเท่ใช่ครับดีไซน์แล้วก็จะมีช่องเก็บของแบบนี้
อันนี้ลูกค้าสั่งหรือว่าเราทำให้เลย
เราทำให้ครับเราทำให้ก็จริงๆไฮไลท์ห้องนี้หลักๆจะอยู่ที่กระเบื้อง
พอมาได้ความไม้อันนี้ก็โอ้ยดูอีกอารมณ์หนึ่งไปเลย
ใช่ ใช่ ประมาณนั้น
สวยเนาะแล้วก็ลูกค้ามาเปลี่ยนอีกทีตรงลูกบิดนะคะปกติก็จะเป็นลูกบิดกลมสแตนเลสนะคะพอเปลี่ยนเป็นสีดำก็มีความเข้ากันอีก
ใช่ครับ ครับ กลม นะ
มาอีกเชื่อมกันอีกเนาะ
ครับ ใช่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับสำหรับห้องน้ำเพราะว่าห้องนี้เนี่ยเรามองว่ามันสวย
มันสวยอะแล้วมันก็พอเข้าไปมันก็
นะมันสวย
feel relax ด้วย
ใช่ครับโอเคครับ